สวัสดีค่ะ แยมเองนะคะ วันนี้ค่ะแยมจะมาแบ่งปันแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะ เรื่องจริงที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้ค่ะ แยมค่ะคือคนหนึ่งนะคะที่มีอาการปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ รวมไปถึงการปวดหัวไมเกรน อาการก่อนเริ่มที่จะมีประจำเดือนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แยมแน่นอนค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงอะค่ะตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ไปจนถึง สี่สิบ ปีก็มีอาการเหล่านี้เหมือนกันนะคะ หรือที่เราเรียกว่าวัยทอง ซึ่งจะพบปัญหาผิวหนังหย่อนคล้อยบ้างล่ะ ผิวแห้งกร้าน ผิวไม่กระชับนะคะ ผิวแห้งอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังบอกลาปัญหาเหล่านี้หมดแล้ว เพราะว่ายังผ่านมาหมดแล้วนะคะ เพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะนี่เลย ขออนุญาตแนะนำค่ะ เพราะยังมีตัวช่วยนะคะที่รู้ลึกรู้ทุกปัญหาของผู้หญิงเรานะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นอาหารเสริมที่ดูแลสุขภาพผู้หญิงนะคะ ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย นี่ เราเรียกมันว่า เอโฟร์ ค่ะ เอ โฟร์ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นสาร เป็นอาหารเสริมอะค่ะที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองค่ะ หรือที่เราเรียกว่าซอยโปรตีนนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องของหน้าอกกระชับนะคะ หน้าอกฟูค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของ อ่า ลดเขาเรียกว่าอะไรอะลดการบีบตัวของมดลูกด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีโสมตังกุยนะคะที่มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง ค่ะ ช่วยในเรื่องของเม็ดเลือดแดงนะคะ รวมไปถึงเบต้ากลูแคนค่ะ ตัวนี้ก็คือสารสกัดจากยีสต์นะคะ ซึ่งเป็นสารที่ ช่วยต้านภูมิคุ้มกัน หรือว่าช่วยต้านภูมิต้านทานในร่างกายที่ดีที่สุดในขณะนี้เลยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าภูมิต้านทานเพี้ยนนั่นเองนะคะ ที่หรือบางคนที่เรียกว่าอะไรนะ เอส แอล อี เอ่ย สะเก็ดเงินเอ่ยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นสารที่ช่วยป้องกันภูมิที่ยังว่ามาด้วยนะคะ รวมไปถึง แอล กลูตาไทโอนค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ยังรวมไปถึงสารสกัดจากสนจากฝรั่งเศสเลยนะคะ หรือที่เราเรียกว่า โอ พี ซี หรือ Super Antioxidant นั่นเองนะคะ ซึ่งสารที่แยมพูดมาทั้งหมดรวมอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียวนะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครที่ได้ทานเจ้า เอ โฟร์ เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่พบสารเคมีตกค้างในร่างกายแต่อย่างใดนะคะ รู้ไหมคะว่าตั้งแต่แยมทานมาเนี่ยทำให้หน้าอกแยมกระชับขึ้นนะคะ ผิวเต่งตึงขึ้นนะคะ ผิวเนียนนุ่มลื่นขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยมีความสาวสวยย้อนวัยแล้วก็อารมณ์ดีไม่เครียดด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ ราคาเบาๆค่ะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ เม็ดนะคะ นี่เป็นแคปซูลเดี๋ยวแยมให้ดู เป็นสีชมพูนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนค่ะ ราคาเบาสบายกระเป๋าเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นเองนะคะ ก็ช่วยให้ผู้หญิงเราเนี่ยอารมณ์ดีมีความสุขมากขึ้นอีกด้วยนะคะ และที่แยมรู้มานะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะที่ได้ทานนะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า อกฟูอกกระชับ fit firm สามีรักสามีหลง อยากรู้ต้องลองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแยม เหมา ตัวนี้เลยค่ะ ราคาเบามากๆเลย เอโฟร์ ค่ะ นี่